วันนี้เราก็จะมา unbox นะคะ พอดีเราเพิ่งจะได้ box set ของบิวกิ้น วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ เดือนตุลาแล้วเนอะอะไรเงี้ยก็ถือว่านานนะ จากที่ตอนแรกควรจะได้เร็วกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ถามว่ารอได้ไหมก็รอได้แหละเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะซื้อ ของชิ้นนี้แบบเก็บเป็นที่ระลึกอยู่แล้ว แล้วก็เป็น EP เป็นบั้มแรกของกินที่ทำทั้งหมด 5 เพลงที่เรารู้สึกว่าเราชอบทุกๆเพลงเลยของบิวกิ้นนะคะ ในเพลงนี้อะไรเงี้ยในอัลบั้มนี้คือแบบชอบมากคือฟังแล้วก็มันก็คือแบบเป็นเพลงของบิวกิ้นจริงๆอะไรเนี่ยซึ่งวันนี้เราจะมา unbox Billkin Love Apprentice กันนะคะ มาเริ่ม ทุกคน <laughs> ยังไงอะ แย่ยังไงเนาะ ได้แล้ว อุ๊ย โอเค อะไรก็จะตัว อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยได้อันนี้ได้อันนี้นะ อ๋อเจ้าพระคุณดุนช่อง อุ้ย คือมันต้องได้อะไรบ้างอะ พระเจ้า น่ารักมากเลยอ่ะอยาก แกะยังไงก่อนเนี่ย แกะยังไงเดียว อุ้ยหลุดไปหน่อยหนึ่ง อ๋อมีการ์ดอย่างนี้ด้วยอ่ะมีการ์ดอย่างนี้ด้วยอ่ะ อะไรครับนั่งยางน่ารักจังเลยโอ้ยเราทำยังไงดีอันนี้ อ๋อยังไงอ่ะ นี่มันคือกระดาษเหรอ อ๋อมันคือกระดาษห่อคือทำเหมือนของขวัญน่ะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนส่งของขวัญมาให้แล้วนี่ฉันต้องแกะไงดีเนี่ย ไปยังไงดีอย่างนี้เนาะไปไว้ก่อน แบบนี้ก่อน ความเสียหายทั้งหมดนะฮะ แล้วดูห่อมาเหมือนส่งของขวัญมาให้ฉัน <gasps> ฉันจะทำยังไงกับเธอดี ฉันทำยังไงดีโอ๊ยจะทำยังไงดี นี่เหรอไอ้โอ๊ยกระขาดอะไรอ่ะไม่มีคัตเตอร์ด้วยไม่มีคัตเตอร์อ๋อ โอ๊ย เหมือนห่อของขวัญมาให้ โอ๊ยเอ๊ะ แกะยาก แกะยากจัง อันนี้ก็ได้นะ นี่ได้ปะ ก็ยังไม่ออก ก็ยังไม่ออกอ่ะเอามา เอามา สู้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาไหมออกไม่ออก ไม่ออกเอาใหม่ ไม่ออกก็คือตัดใหม่ โอ้ย โอเค โอเคโอเค โอ้ยได้แล้วเขียนได้แล้วอ้าวคนละด้าน ว้าวได้แล้วลูกชายหล่อ ลูกชายหล่อมาก ลูกชายหล่อมากกระดาษเก็บก่อนเก็บดีๆ กระดาษห่อของขวัญฉัน มาเปิดกล่องกันนะเปิดกล่องเปิดยังไง อันนี้กันอันนี้ โอ้ยหล่อจัง โอ้ย อ๋อ มีเขียนข้างในด้วยเหรอโอ้ มี Holiday Party ด้วย เพิ่งเห็น โอ้ยเหมือนเพื่อนส่งของขวัญมาให้เด้อ เหมือนเพื่อนส่งของขวัญมาให้เด้อโอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสมุด photobook หรอ photobook สมุด photobook หรอ โคตรน่ารักอะโคตรน่ารัก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยมีการ์ดมีการ์ดมีการ์ดแบบแอบมามีการ์ดแอบเข้ามาข้างในด้วยนะ น่ารักจังเลยโอ้โห รออะไรก่อนคุณพี่รออะไรก่อน อุ้ย อุ้ยมีการ์ดแบบซ่อนอย่างนี้ด้วยอุ้ย Wake up call บ้าไปแล้วน่ารัก น่ารักอุ้ย เฮ้ยสวยจริง เฮ้ย work work ชอบชอบ อุ้ย ตายแล้ว ยังไงนี่เนี่ยเรา อุ้ยมีการ์ดอย่างนี้อีกแล้ว อะไรอะ Coffee Dip เขิน อะไรครับเนี่ย โอ้ อือหือ โอ้ย เวอร์มาก โอ้จะมีแบบผ้าแบบเป็นการแทรกๆเนาะเออก็เข้าใจคิดอุ้ย อุ้ย อุ้ยแต่นี้บ่ได้เด้อ เดี๋ยวหายไปไหนก่อนหายไปไหนแล้วเราอันนี้หายไปไหน อันนี้ไม่ได้จริง กุชชี่นะฮะ กุชชี่บอยนะฮะ โอ้ย มี crossword ด้วย ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ อย่างดี โอ้โห โอ้โห หล่ออะไรก้อน หล่ออะไรขนาดนั้นก้อนดูดิ อันนี้ก็เป็น connect the dot นะฮะ โอ้ย ลากตามจุด ไม่รู้เลยเป็นใคร โอ้โห อุ้ย อะไรงี้ อุ้ย ชอบอะไรแบบนี้ อุ้ย น่ารัก อุ้ย อะไร อุ้ย มีสมุดในเล่มเล็ก อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้แล้วถ้ามันหายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้แบบเหมือนเป็นแผ่นรองเหรอ แผ่นรองแบบแก้วนี้เหรอ โอ้โห อ่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงนาน เออได้ โอเค แพ้ทางได้หมด อ๋อ อันนี้ก็จะแบบว่า อันนี้ก็จะมีเล่มเล็กด้วยนะ คือจะมีเล่มเล็กในนี้ด้วยนะ อ๋อ ไอ้เต้าชอบถ่ายรูป ไอ้เต้า แล้วหน้าไหนล่ะ มันมาจากหน้าไหนล่ะ ตายแล้ว หน้าไหนก็ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย ชอบสิ่งนี้ สิ่งนี้ ชอบสิ่งนี้ เหมือนตั๋ว บิวกิ้นออเดอร์ โอ้โห อะไรเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว กูนี่แหละตายแล้ว อุ้ยน่ารัก ตายแล้ว อันเนี้ยดูไหนอ่ะ อันนี้เก็บไหนก่อน อุ้ย อุ้ยมีอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็น่ารัก อุ้ย อันนี้ก็น่ารัก อุ้ยน่ารัก อยู่ตรงนี้นะลูก อันนี้ใช่ไหมคะ โอเค หนูอยู่ตรงนี้ อันนี้ครับ อ๋อ อันนี้เป็นกล้องนะคะ ต้องอยู่ในโหมดเดียวกันนะฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ผิดโหมดไม่ได้ โอ้ย ไอ้เต้า ถ่ายรูปซะเยอะเลย ไอ้เต้า เมื่อไหร่ฉันจะได้เห็นรูปจากกล้องเธอบ้าง หืม เนี่ย ชอบอะไรแบบเนี้ย เออ มันเก๋ดีนะ โอ้ ถ่ายกี่ล้านรูปอะลูก หืม โอ้ย โอ้ย รูปมันสวย ก็ยังไม่ได้คำตอบนะฮะ อันนี้มือใคร Who hands Who hand มือใครคะเนี่ย โอ้ก็ยังไม่รู้ เอ้ย น่ารักนะมันปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะ อุ้ย มันมีรูปแบบนี้เยอะมากเลยอ่ะมันน่ารักมากเลยนะมันโอเคอ่ะ เออ อุ้ยนี่แบบวันหนัง Cinema Ticket Cinema Ticket ค่ะคุณพี่ น่ารักเชีย โอ้ย อุ้ย รูปหล่อ รูปหล่อ อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอะไรอย่างงี้คืออ๋ออะไรอ่ะ Billkin Library Card คืออะไรอ๋อเป็นรูป คุณพี่อยู่ข้างหลัง โอ้ย อ๋อก็เขียนแบบว่า อ๋อแบบว่าเขียนชื่อ นักแต่งเพลงนะฮะนักแต่งเพลง แต่งเพลงของแต่ละเพลงเนาะโอ้ย เวอร์ดีเนาะเออมันสวยดีว่ะเออมันก็เก่งดีนะเนี่ย เข้าใจคิดดีน่ารักอ่ะ เออ เอาเก็บไม่ได้อีกมันพอดีไปอะลูก มันพอดีไปนิดนึงก็ อุ้ย พอดีเกินเข้าไม่ได้ อ๋อได้ อุ้ย อ่ะ อันนี้มีการ์ด อีก2ใบ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์นะอ๋อ ก็คือข้างหน้าก็เป็นโปสเตอร์นะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเนื้อเพลง แต่ได้แล้วคือภาพสวยภาพสวยมาก ภาพสวย ภาพสวยเลิศ เลิศ อุ้ยพับโอ้ยยากปะเนี่ยโอ้ยตาย เก็บ ส่วนอันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นอะไรนะอ๋อนี่ อันนี้บอร์ดเกมอันนี้คือแบบเป็นความแบบ ฮะมีบอร์ดเกมใน box set เหรอเอ้ยมันได้เว้ยแล้วคู่กับนี่ลูกเต่าจ้ะ ลูกเต่านะจ๊ะ ทอยรักทอยใจ และกับบอร์ดเกม เออมันก็เอาเว้ย สตาร์ทหนึ่งคืออะไรอ๋อสตาร์ทหนึ่งก็คือจะเป็นเพลงชอบตัวเองแล้วก็มาแบบ กลับมาคบกันเถอะ Mr. Everything ยิ้มทั้งน้ำตาการเดินทางแย่แล้วก็ทำท่าชนะก็ very good very good นะฮะ very good ก็น่ารักดีนะปุ๊กปิ๊กนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันมีความแบบขาดไปหน่อยนึงอ่ะขาดไปหน่อยนึงแต่หน้าพี่กินอันนี้แบบน่ารักอ่ะดูแต่ละอันโอ้น่ารัก ว่าไปแล้วเกมหมดไปแล้ว อันนี้น้องชบา ใช่ไหม ก็น่าจะน้องชบาแหละนะ อะไรอ่ะ Beautiful Last Forever อ๋อ Beautiful Moment Last Forever นะฮะ แต่เข้าใจก็คือมันเป็นดอกชบาจริงๆที่เขาบอกกันเลย อันนี้จะเป็นชมพูอ่อนๆนะฮะ วิ ถึงซีแล้วถึงซีแล้ว ชอบมากนะคะอัลบั้ม Love Apprentice นะคะของบิวกิ้นเพราะทุกเพลง ยังไงนะ ไงนะ เว้ย มือไม่โดนคือจริงๆก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว มันก็คงเป็นของที่ระลึกแหละ สีเขียวเขียวที่ดื้อเขียวที่ดื้อ แล้วข้างหลังข้างในก็จะเป็นรูป อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์โอเค เขาคงไม่ มองเราหรอก เขามองอยู่คนเดียว ไปก็อันนี้ก็เป็น อีอย่างก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยเนี่ยไม่ชอบกันอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเราต้องมานั่งแกะแล้วเรากลัวแบบ มันไม่สวยอ่ะ มีการ์ด มีการ์ดหรอ มีการ์ดอะไรมีการ์ดอะไร Somewhere Only We Know อันนี้คือเหมือนแบบ เหมือนคล้ายๆที่คล้องหน้าโรงแรมไหมแบบคล้องประตูไหมประมาณนั้นนะ ส่วนนี้ก็ เป็นจดหมาย <laughs> โอ้ลายมือลูกชายนะคะลูกชายชื่อบิวกินนะคะ อ๋อ ก็ ขอบคุณมากที่ มีผลงานให้พี่ได้ติดตามนะคะเป็นผลงานดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ก็ภูมิใจในตัวของเขาคือ ยังจำได้วันหนึ่งคือจริงๆเราอยู่ในกลุ่มธรรมศาสตร์ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วเราก็จริงๆตอนนั้นเริ่มชอบบิวกิ้นแล้วแหละแล้วก็ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาก็มาแนะนำตัวในกลุ่มเหมือนแบบช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะแล้วเขาก็ขายของแล้วเขาก็มาขายเพลงเขาเขาก็แนะนำว่าตัวเขาชื่อบิวกิ้นพุทธิพงษ์นะอะไรเงี้ยเป็นนักแสดงสังกัดเป็นศิลปินสังกัดนาดาวอะไรเงี้ยวันนี้มาขายเพลงซึ่งเพลงนั้นเป็นเพลงก่อนในใจ ก็ชอบความปุ๊กปิ๊กของนางที่แบบว่า มีการขายเพลงในกลุ่มที่แบบขายของแบบช่วงนั้นเป็นโควิดก็คือแบบว่าขายของมาขายกับข้าวแต่ก็คือแบบมีเขามาฝากผลงานก็คือก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย แล้วเพลงเขาก็ฮิตๆทุกเพลง แต่อันนี้ก็แบบ แผ่นฟิล์มเนอะ นี่ดูรูปก็จะเป็นแบบนี้ ก็น่ารักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กไปหมดอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะ ซึ่งมันไม่กล้าติด ก็เก็บไว้แล้วกันเนาะ มันก็น่ารักดีอ่ะ ก็อยากไปแปะอะไรนะ แต่แบบว่าตัวเสียดายอะ พอบางอันมันหายไปแล้วรู้สึกแบบมันไม่ครบอ่ะ มันก็รู้สึกแบบเสียดาย ส่วนอันนี้ อะไรเนี่ย นี่เป็นสมุดพระคัมภีร์ อ๋อ รูปจ้ะ น่ารักอ่ะ แต่ภาพแบบสวยจริงๆ คือภาพเป็นสไตล์แบบวินเทจที่แบบกินชอบอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็เขาแหละ มันเป็นเขาดิ มันน่ารัก มันปุ๊กปิ๊ก มันปุ๊กปิ๊กไปหมด โอ้ย ไอตาลูกรัก โอ้โห ตาลูกหมา ไอตาลูกหมา <laughs> โอ้ย อันนี้เป็นสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆ อันนี้คือน่าจะเป็นการ์ด อ๋อ โอ้โห อ๋อ จริงๆมันเป็นทั้งการ์ดแล้วมันก็เป็นกรอบรูป อันนี้เป็นการ์ด ก่อนต้องให้ดูก่อน อันนี้เป็นการ์ด อ้าว คือการ์ดอยู่ในนี้เนาะ นี่ เอาใหม่ คืออันสุดท้ายเนี่ยเป็นการ์ด ซึ่งการ์ดเนี้ยมีขาตั้ง เข้าใจว่าก็คือทำเป็น เดี๋ยวก่อน ยังไงได้ อุ๊ย อ๋อ น่าจะพับอย่างนี้ แล้วก็ตั้งแบบอยากจะเปลี่ยนรูป วันนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนรูป ไม่ใช่ว่า วันนี้ฉันอยากจะ เอ้ย อยากจะเห็นหน้าเขาแบบนี้ ฉันก็จะแบบตั้งด้วยแบบนี้ วันนี้ฉันเปลี่ยนใหม่ ฉันอยากจะมีรูปอื่น มีรูปไหนบ้าง วันนี้ฉันแบบอยากขยี้ตาอย่างเงี้ย ฉันก็เปลี่ยนรูป แล้วก็ใส่นี่ ว้าย ตายแล้ว ฉันก็เปลี่ยนรูป ตั้งรูปใหม่ โอ้ย โดยรวมน่ารักมากเลย น่ารักมากทุกสิ่งนะคะ ก็ สมกับการรอคอย box set อันนี้เนาะ คือแบบว่าก็รอมาสักระยะหนึ่งแหละ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะอยากได้ สิทธิ์ แต่ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ไม่มีดวง ก็โอเค ก็พอเข้าใจได้อยู่ ก็ ในถึงแม้จะไม่ได้สิทธิ์ อุ้ย โอเค อ่ะ แล้วไงต่อลืม ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สิทธิ์ ก็ถามว่าแบบเสียใจไหม ก็จริงๆอยากได้สิทธิ์ คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ที่จะ ได้ fansign จากบิวกิ้นเลย ตั้งแต่ตอนแปลรัก ตอนนั้นก็ซื้อ photobook แปลรักก็ไม่ได้นะ มางานนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ ยังไง วันหนึ่งพี่ก็คงจะต้องได้บ้าง ได้เท่าไหร่ พี่ก็อยากจะได้กับเขาบ้างนะคะ คืออยากจะแบบ ไปคุยเล่นอยากได้ลายเซ็นสดๆจากบิวกิ้นบ้างนะคะ ยังไงก็บอกเลยว่าประทับใจ photobook เซตนี้มาก จะเก็บเป็นของเขาเรียกว่าอะไร ของที่ระลึกอย่างดีนะคะ ให้คุ้มกับที่แบบ หนูตั้งใจที่จะทำเนอะ ก็ขอบคุณมากค่ะ น่ารักทุกอันน่ารักทุกอันเลย บ๊ายบาย